สวัสดีครับแฟนรายการฮะต้อนรับทุกท่านสู่ YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ อันนี้เป็นมื้อบรันช์ ทั้ง breakfast แล้วก็ lunch อยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ 10 โมง 10 โมงเท่าไหร่อ่ะ 10:39 ครับ พี่ๆก็ พี่นวย พี่โบ เอาอาหารมาให้ทานนะครับ ทำจากฝีมือตัวเองเลยวันนี้มีเมนูอะไรบ้างคะ
แกงหน่อไม้
พี่นวยจ๋า
แกงหน่อไม้ก็มีไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งนะฮะ อันนี้ฝีมือพี่เองเลย ซื้อเข้ามา
อืม มา
อันนี้ อภินันทนาการจากโชคอำนวยลอตเตอรี่นะครับขับรถผ่านไปผ่านมาก็แวะเลย ตลาดคำตากล้า นะฮะอันนี้ฝีมือพี่นวยเลยมาโอ้โหมีร้อนๆมาเลยครับ อันนี้เป็นเขาเรียกอะไร
ไอแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ครับใส่เห็ด
อันนี้แกงหน่อไม้เจนี่
โอ้โหทำมาให้คนถือศีลนะ แกงหน่อไม้เจโอ้โหไม่รักกันจริงไม่ทำมาให้ขนาดนี้นะมีทั้งเจ มีทั้งชอ มีทั้งไก่ย่างนะครับ
มีทางใส่ชะอม
มีใส่ชะอมโอ้โห และข้าวเหนียวหุงมาเองด้วยโอ้โหใส่กระติบเมื่อวาน ที่ไป นี่นะฮะดูใส่กระติบแล้วก็เพื่อให้ความร้อนอบ อ๋อใส่กันเขาเรียกอะไรนะ
เห็นบ่ ก็จะกินข้าวเย็นนะ
ฮะ นี่ถึงเย็นเลยโอ้โหดูอัดแน่น อันนี้ไม่ใช่กล่องข้าวน้อยข้าวแม่นะ
กินอะไร
กินได้หลายวันเลยไอ้ที่เหลือเมื่อวานป่ะน่ะ
ไม่เอาไปเอาแล้วนะมันเหม็นเลย
นี่ฮะนี่ใส่ปากก่อนเลย อร่อย ไข่ปิ้งนี่ร้อนอยู่เลยฮะเนี่ย เนี่ยร้อนอยู่เลยเนี่ยจับไม่ได้ โอ้โหดูผักฮะ
เก็บมาจากสวนนี่สะอาด
นะ
สวน
โอ
ผักชะอม
้
ใบยะนาง นี่ก็จากสวนคือหน่อไม้
แล้วหัวอาจารย์
รู้สึกภูมิใจในตัวเองมีสาวๆทำกับข้าวมาส่งให้ทาน จริงๆเขาไม่ได้มาส่งให้ผมหรอกเขามาส่งให้แฟนเขา ถือโอกาสกินด้วยกันไปเลยทีเดียว ไก่ย่างอันนี้ไก่ย่างอะไรครับ
ตัวอย่างว่าที่เอาเลยเดี๋ยวเจอ
ไก่ย่างอะไรพี่ ย่างพังโคนนะกับย่างคำตากล้า คำตากล้า
ว่าน้ำมันแตกเหรอ
ฮะ
เป็นมื้อเช้าที่อร่อย ที่สุดมื้อหนึ่งในชีวิต
อิ่มแล้ว
เป็นอะไรไม่ใช่อาหารอีสานไง ตั้งใจทำมาให้ทาน มาดูไข่ปิ้งนะฮะแฟนรายการ
รายงานเลย
โอ้โหร้อนเลย
คุณพี่
พี่เอามากี่ลูกอ่ะหน่วยฮะ
3 4
เอามาเยอะมากเลยโอ้โห
ตัวเจ้าบ่อิ่มเนาะ
ผมจำไม่ได้เลย
เดี๋ยวมาทำตะกร้า
เปิดที่นะคะมันที่เหลืออย่าง หน่วย
ไม่ได้กินข้าว
อันนี้เข้ามาถวายเพลผม
เอาถือมาไว้
ไข่ปิ้งนะฮะ
จะรอเนี่ยนะกินเด็ดไปแล้ว
อร่อยเนาะ
อร่อยไหม
อร่อยพี่
แซ่บกว่าของคุณนะ
น้ำใจ
เพราะมันร้อน
อร่อยตรงน้ำใจเนี่ย
ไม่สวยก็ช่างหรอกอีสานจะใจดี ไม่ไฮโซนะ
เขาทุ่มเทกับเราเราต้องทุ่มเทกับเขา อย่าเห็นเขาเป็นของตาย
เอาแล้วเปิด
ตายแล้ว
เปิดเบียร์เป็นไหมคะ
อ่ะถ้วยเล็กให้น้องที่อยู่
คำตากล้านะ อยากทานของอร่อยก็มาคำตากล้าฮะ
แกงหน่อไม้อร่อยไปเนี่ย
จุดแรกแฟนรายการมาถึงขับรถจะมา
เข้าใจไหม ขาสักยังไม่เห็นเลยนะ
อ๋อครับไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวกลับมาแค่นี้ จุดแรกจะมาที่คำตากล้าแวะตลาดคำตากล้าเดินไปที่ร้านโชคอำนวยลอตเตอรี่ฮะหยิบก่อนเลย
รางวัลที่หนึ่ง30 ใบ
หยิบกลางวันวันที่หนึ่ง แล้วก็ไปถามได้ว่าจะเที่ยวตรงไหนซื้ออะไร ของอร่อย นี่ฮะ
เอามาสิเปียวเปียว
ร้านโชคอำนวยลอตเตอรี่ วันนี้เอาอาหารมาส่งให้ แกะใบชะพูใบชะพูทานกับอะไรพี่
แกงหน่อไม้
เหรอคะ วันนี้ทิพย์ทำมาทานข้าวกับไฮโซของอำเภอคำตากล้า พ
จะไปพูด
โมใส่
วกผ้าคีริ้วห่อทอง ฮะ พวกผ้าคีริ้วห่อทองทั้งหลาย
ริ้วเสือ
อันนี้ คล้ายๆอ่อมเนาะ
แกงหน่อไม้
ไม่ได้มีแบบเขาเรียกอะไร น้ำซุปเยอะใช่ไหมพี่
ไม่ได้ใส่หลายเหมือนเนาะ
ไม่ได้ใส่หลาย อ่ะชิมหน่อยฮะแฟนรายการ นี่แกงหน่อนะฮะมีเห็ดเขาเรียกอะไรเห็ดหูหนู อร่อย หน่อไม้ มีฟักทองแจมเข้าไปด้วย ตบด้วยข้าวเหนียวหน่อยครับ
ช่วยไประบบมือนะครับ
นี่เป็นหน่อไม้ที่ปลูกที่สวนพี่โบเนาะ30 กอฮะ น้ำมันเจเหรอคะ
ค่ะ
นี่มีเจด้วยฮะสำหรับคนถือศีล พี่หน่วยขา เนี่ย ไอ้ข้าวเนี่ย
ไม่ก็เผื่อ
ใส่กระติบหุ่นที่กินไปกี่วัน
ไม่ก็เผื่อเพื่อนๆปกติจะไปโถงจะไปซื้อกินที่ตลาด
เอาเหรอจ๊ะ
20 บาท10 บาททีนี้
อ๋อนี่ อุตส่าห์ทำมาให้เนาะโอ้โห ข้าวก็ปลูกเอง
ปลูกเอง
โอ้โห
อันนี้ลองชิมตัวนี้ไม่ใส่ชูรสคนละรสนะ
อ่ะอันนี้แบบเจฮะแฟนรายการ
นี่ ไม่ใส่ชูรสได้
รสจะเบาหน่อย แต่อร่อย แล้วแบบมีความเป็นไทยๆ
เอาข้าวเจ้าก่อนเดี๋ยวให้นี่